ใครที่กำลังมองหารถ Eco Car นะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง E Sportech ปี สองพันสิบแปด นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับรถบ้านเขลางค์กันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เรามารู้จักกับนิสสันคันนี้ดีกว่าค่ะ เราไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้จะเป็นเช่นไรมาเลยเราไปถึงภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าภายในกว้างขวางและก็สะอาดมากเลยนะคะ ด้านหลังนั่งสบายนั่งได้หลายคนนะคะ ส่วนตัวจอวิทยุเป็นจอทัชสกรีนนะคะ แอร์เนี่ยเย็นเจี๊ยบเลย ส่วนตัวนี้นะคะ ข้อดีก็คือไมล์น้อยมากๆ แล้วก็เป็นปีใหม่ด้วยนะคะ เราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าจ้า มาถึงห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้หัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนค่ะ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง น้ำมันเบนซิน จะบอกไว้เลยว่าคันนี้ประหยัดสุดๆไปเลยจ้า มาถึงราคาคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ราคา สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น แต่ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นนะคะ เป็นโปรช่วยผ่อน สองพัน บาทตลอดระยะเวลา หก เดือนกันเลยทีเดียวค่ะ หากใครสนใจติดต่อช่องทางตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ